เนาะค่ะเนาะหมู่บ้านนี้กว้างค่ะประมาณ5 หรือ 600หลังคาเรือนหลังบ้านหมู่บ้านใหญ่มากค่ะมีกิจกรรมอะไรเขาก็จะร่วมด้วยนกเห็นไหมจ๊ะนั่นแหละนกนี่เห็นไหมคะนี่นกน้องนกเขาก็จะในหมู่บ้านค่ะนู่เห็นไหมคะนกบินนกก็มีความสุขของเขาตามประสาเขานะคะร่มรื่นความร่มเย็นเนาะในหมู่บ้านเขาจะเงียบประมาณนี่ค่ะยายหนึ่งก็จะเอามาให้เพื่อนๆดูประมาณนี่ส่วนข้างล่างก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆต้นไม้ใบหญ้าเราก็ตัดเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะก็จะเนาะบ้านใครบ้านมันนะคะในกรุงเทพเขาจะไม่ยุ่งไม่มั่วกันเหมือนที่บ้านนอกเราเนาะค่ะเนาะถ้าบ้านนอกเราเดินสวนเสเฮฮากันเต็มหมดแล้วล่ะป่านนี้แต่เกื้อกูลกันก็จะประมาณนี้แหละค่ะนี่คือยายหนึ่งก็เอาความร่มรื่นมาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะความร่มรื่นความ เงียบถ้าไม่เป็นดอกเป็นดอกทั้งปีเนาะเพราะในสวนเขาจะดูแลรักษาอย่างดีค่ะถ้าน้ำแห้งเขาก็จะรดค่ะถ้าน้ำหมดเขาก็จะช่วยกันนะคะหมู่บ้านนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะคลิปนี้ยายหนึ่งก็ไม่มีอะไรที่จะมาเล่าและอธิบายให้เพื่อนๆฟังเยอะเนาะค่ะเนาะนอกจากว่าเอาความร่มในหมู่บ้านก็จะเงียบค่ะเพื่อนๆค่ะก็จะเงียบเพราะว่าต่างคนต่างไปทำงานค่ะเพื่อนๆนี่คือต้นโชคบ้านยายหนึ่งนะคะนี่ต้นโชคเขาเรียกว่าเข้าชมคลิปให้ยายหนึ่งค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ยายหนึ่งก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ที่ยายหนึ่งอยู่และเอาวิวบรรยากาศมาให้ดูมีต้นแค่นี่ต้นแค่ดอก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 แค่แต่ค่อยบอกเคยแค่นี่คือดอกเนาะค่ะเนาะหมู่บ้านนี้กว้างค่ะประมาณ5 หรือ 600หลังคาเรือนหลังบ้านหมู่บ้านใหญ่มากค่ะมีกิจกรรมอะไรเขาก็จะร่วมด้วยเพิ่มน้ำมาใส่ต้นไม้ก็จะลดจากหน้าฝนนี่ก็จะสดชื่นและเขียวประมาณนี้เลยค่ะเขียวชอุ่มไหมคะเพื่อนๆนี่คือในหมู่บ้านเนาะข้างบนฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเหมือนกันค่ะไกลๆนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านตะวันจะโผล่ขึ้นมาอีกแล้วเพื่อนๆค่ะนี่คือตะวันจะโผล่ขึ้นมาที่ปทุมธานีเนาะค่ะเนาะคลองสี่ปทุมธานี เนาะบ้านใครบ้านมันนะคะในกรุงเทพเขาจะไม่ยุ่งไม่มั่วกันเหมือนที่บ้านนอกเราเนาะค่ะเนาะถ้าบ้านนอกเราเดินสวนเสเฮฮากันเต็มหมดแล้วล่ะป่านนี้ตาสบายใจสบายกายสบายตาค่ะคุยกับน้องม้ามั่งคุยกับน้องแมวมั่งยายหนึ่งจะมานั่งตรงนั้นจิบกาแฟ เสมอกันหมดหลังเหมือนกันทุกหลังค่ะเสมอภาคเหมือนกันหมดไม่มีหลังเล็กไม่มีหลังใหญ่เท่ากันหมดค่ะหมู่บ้านนี้ขอบคุณนะคะ ที่ประมาณ7 โมงแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆนี่ดูวิวและบรรยากาศตอนเช้าๆอากาศดีดีค่ะในหมู่บ้านก็จะเงียบนะคะเพื่อนๆค่ะในหมู่บ้านก็จะนี่คือบรรยากาศในหมู่บ้านตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ยายหนึ่งอยู่บนบ้านเนาะนี่ให้ดูบรรยากาศตอนเช้าๆกันค่ะเช้าก็เป็นเนาะค่ะเนาะหมู่บ้านนี้กว้างค่ะประมาณ5 หรือ 600หลังคาเรือนหลังบ้านหมู่บ้านใหญ่มากค่ะมีกิจกรรมอะไรเขาก็จะร่วมด้วยค่ะบรรยากาศสวนไอสนามเด็กเล่นแต่ตอนเย็นๆเด็กจะเต็มเลยค่ะเด็กจะเต็มเด็กมาเยอะในหมู่บ้านเพราะอยู่ยายหนึ่งอยู่ใกล้สนามเด็กจะตัดเป็นระเบียบเรียบร้อยประมาณนี้เลยค่ะก็จะอยู่โซนแบบนี้ค่ะต้นไม้ตัวนู้นที่ยายหนึ่งเคยนั่งประจำก็จะเป็นมุมนั้นค่ะเพราะว่าชอบมานั่งมันร่มรื่นที่ปทุมธานีเนาะค่ะเนาะคลองสี่ปทุมธานี สบายใจสบายกายสบายตาค่ะคุยกับน้องม้ามั่งคุยกับน้องแมวมั่งยายหนึ่งจะมานั่งตรงนั้นจิบกาแฟ ในหมู่บ้านก็จะเงียบค่ะเพื่อนๆค่ะก็จะเงียบเพราะว่าต่างคนต่างไปทำงานค่ะเพื่อนๆนี่คือต้นโชคบ้านยายหนึ่งนะคะนี่ต้นโชคเขาเรียกมีความสุขของเขาแบบนี้แหละค่ะเขาจะมาบินนี่ค่ะฝั่งนี้ก็จะมีค่ะนี่เห็นไหมนกบินไปบินมาเต็มเพื่อนๆค่ะความสุขของเขาเนาะ หรือว่ามานั่งทักทายมานั่งไลฟ์สดยายหนึ่งจะนั่งมุมนั้นเพราะยายหนึ่งชอบค่ะนี่ค่ะบรรยากาศความสุขของเขาแบบนี้แหละค่ะเขาจะมาบินนี่ค่ะฝั่งนี้ก็จะมีค่ะนี่เห็นไหมนกบินไปบินมาเต็มเพื่อนๆค่ะความสุขของเขาเนาะ นี่ค่ะยายหนึ่งก็จะเอามาให้เพื่อนๆดูประมาณนี่ส่วนข้างล่างก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆต้นไม้ใบหญ้าเราก็ตัดเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะก็โชคต้นลาภคือต้นโชคนี่คือเขาจะปลูกไว้ให้มีโชคให้มีลาภให้ความมั่งมีสีสุข ให้ร่มรื่นร่มเย็นอยู่เย็นเพิ่มน้ำมาใส่ต้นไม้ก็จะลดจากหน้าฝนนี่ก็จะสดชื่นและเขียวประมาณนี้เลยค่ะเขียวชอุ่มไหมคะเพื่อนๆนี่คือในหมู่บ้านเนาะนี่คือบรรยากาศในหมู่บ้านตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ยายหนึ่งอยู่บนบ้านเนาะนี่ให้ดูบรรยากาศตอนเช้าๆกันค่ะเช้าก็นี่คือบรรยากาศในหมู่บ้านตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ยายหนึ่งอยู่บนบ้านเนาะนี่ให้ดูบรรยากาศตอนเช้าๆกันค่ะเช้าก็เอาบรรยากาศและวิวมาให้เพื่อนๆดูตอนเช้าๆสายๆนิดๆ7 โมงค่ะประมาณ7 โมงค่ะ ก็บรรยากาศร่มรื่นประมาณนี้เนาะหรือว่ามานั่งทักทายมานั่งไลฟ์สดยายหนึ่งจะนั่งมุมนั้นเพราะยายหนึ่งชอบค่ะนี่ค่ะบรรยากาศเข้าชมคลิปให้ยายหนึ่งค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ยายหนึ่งก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ต้นโชคต้นลาภ คือต้นโชคนี่คือเขาจะปลูกไว้ให้มีโชค ให้มีลาภ ให้ความมั่งมีสีสุข ให้ร่มรื่นร่มเย็นอยู่เย็นในหมู่บ้านค่ะ นู่เห็นไหมคะ นกบิน นกก็มีความสุขของเขาตามประสาเขานะคะ ร่มรื่นความร่มเย็นเนาะ ในหมู่บ้านเขาจะเงียบประมาณ เพิ่มน้ำมาใส่ต้นไม้เขาจะลด หน้าฝนนี่ก็จะสดชื่นและเขียวประมาณนี้เลยค่ะ เขียวชอุ่มไหมคะเพื่อนๆ นี่คือในหมู่บ้านเนาะ มาอีกแล้ว มองไปทางใดก็เป็นหมู่บ้านเด้อค่ะเด้อ เพราะหมู่บ้านค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน เอาบรรยากาศหมู่บ้านมาให้เพื่อนๆ ได้ชมกันเนาะ ต่างคนไปไร่ต่างคนไปนา แต่ในกรุงเทพต่างคนต่างอยู่ค่ะ ต่างคนต่างอยู่ อยู่ติดกันก็ไม่รู้จักกันนะคะ ในกรุงเทพก็จะประมาณข้างบนฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเหมือนกันค่ะ ไกลๆ นู้นก็จะเป็นหมู่บ้าน ตะวันจะโผล่ขึ้นมาอีกแล้วเพื่อนๆ ค่ะ นี่คือตะวันจะโผล่ขึ้นมา ไม่เป็นดอก เป็นดอกทั้งปีเนาะ เพราะในสวนเขาจะดูแลรักษาอย่างดีค่ะ ถ้าน้ำแห้งเขาก็จะรดค่ะ ถ้าน้ำหมดเขาก็จะเล่นเนาะค่ะเนาะ หมู่บ้านนี้กว้างค่ะ ประมาณ 5 หรือ 600 หลังคาเรือน หลังบ้านหมู่บ้านใหญ่มากค่ะ มีกิจกรรมอะไรเขาก็จะร่วมด้วย เอาบรรยากาศและวิวมาให้เพื่อนๆ ดูตอนเช้าๆ สายๆ นิดๆ 7 โมงค่ะ ประมาณ 7 โมงค่ะ ก็บรรยากาศร่มรื่นประมาณนี้เนาะ นี่คือบรรยากาศในหมู่บ้านตอนเช้าๆ ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ยายหนึ่งอยู่บนบ้านเนาะ นี่ให้ดูบรรยากาศตอนเช้าๆ กันค่ะ เช้าก็ปะแค แต่ต้นใหญ่ๆ ต้นนู้นนะคะ ที่มองเห็นคือต้นจามจุรีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ คือต้นจามจุรี บรรยากาศตอนเช้า สรรพคุณเท่าไหร่ แต่เห็นอันเจ้าบ้านบอกว่าต้นโชคลาภวาสนาเนาะ ยายหนึ่งก็ไม่รู้ ถ้าใครรู้ก็บอกยายหนึ่งหน่อยนะคะ ว่านี่คือต้นอะไร ต่างคนไปไร่ต่างคนไปนา แต่ในกรุงเทพต่างคนต่างอยู่ค่ะ ต่างคนต่างอยู่ อยู่ติดกันก็ไม่รู้จักกันนะคะ ในกรุงเทพก็จะประมาณช่วยกันนะคะ หมู่บ้านนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้ยายหนึ่งก็ไม่มีอะไรที่จะมาเล่าและอธิบายให้เพื่อนๆ ฟังเยอะเนาะค่ะเนาะ นอกจากว่าเอาความร่มเนาะ บ้านใครบ้านมันนะคะ ในกรุงเทพเขาจะไม่ยุ่งไม่มั่วกันเหมือนที่บ้านนอกเราเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ้านนอกเราเดินสวนเสเฮฮากันเต็มหมดแล้วล่ะ ป่านนี้แต่นก เห็นไหมจ๊ะ นั่นแหละนกนี่ เห็นไหมคะ นี่นก น้องนกเขาก็จะมีเงียบ ตรงที่มองเห็นก็คือสนามเด็กเล่นค่ะ บ้านยายหนึ่งอยู่ไม่ไกลกับสนามเด็กเล่นเนาะค่ะเนาะ ในหมู่บ้านค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก็จะเป็นวิวประมาณ ช่วยกันนะคะ หมู่บ้านนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้ยายหนึ่งก็ไม่มีอะไรที่จะมาเล่าและอธิบายให้เพื่อนๆ ฟังเยอะเนาะค่ะเนาะ นอกจากว่าเอาความรู้นี้เอามาให้เพื่อนๆ ชมตอนเช้าๆ จะได้มีบรรยากาศสดชื่นค่ะ ที่เป็นต้นไม้ที่ตรงนั้นนะคะ ที่ต้นสูงๆ นะคือต้นดอก ต้นโชค ต้นลาภ ต้นเงิน ต้นทองเขาอะไรประมาณนี้แหละค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ ยายหนึ่งก็ไม่รู้จักที่ปทุมธานีเนาะค่ะเนาะ คลอง 4 ปทุมธานี ว่าเข้าชมคลิปให้ยายหนึ่งค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ยายหนึ่งก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเกื้อกูลกัน ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ นี่คือยายหนึ่งก็เอาความร่มรื่นมาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ความร่มรื่นความ เงียบนี่ค่ะ บรรยากาศสวนไอสนามเด็กเล่น แต่ตอนเย็นๆเด็กจะเต็มเลยค่ะ เด็กจะเต็มเด็กมาเยอะในหมู่บ้านเพราะอยู่ยายหนึ่งอยู่ใกล้สนามเด็กเล่นเพิ่มน้ำมาใส่ต้นไม้ก็จะลดจากหน้าฝนนี่ก็จะสดชื่นและเขียวประมาณนี้เลยค่ะ เขียวชะอุ่มไหมคะเพื่อนๆนี่คือในหมู่บ้านเนาะต่างคนไปไร่ต่างคนไปนา แต่ในกรุงเทพต่างคนต่างอยู่ค่ะ ต่างคนต่างอยู่อยู่ติดกันก็ไม่รู้จักกันนะคะ ในกรุงเทพก็จะประมาณเข้าชมคลิปให้ยายหนึ่งค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ยายหนึ่งก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ชื่นสบายใจสบายกายสบายตาค่ะ